มาทุกคนมาหาผักที่กินได้นะครับ อันนี้หาปลาจับปลาก่อนแล้วกัน อันตรายนะครับ อย่าตกน้ำ คนนี้ไปไม่ได้ครับ เป็นคนที่เอาชีวิตต่อไป ชิวๆ นี่เป็นคนป่า ตี ตี ออก เดี๋ยวมัน ตรงเนี้ย เดี๋ยวตกน้ำแล้วเจ้าคนป่า เดี๋ยวเจ้าคนป่าจะตกน้ำนะทุกคน เดี๋ยวผมเตือนคนป่าก่อน ตกปลาไหมเนี่ย ไม้มันสั้นทุกคน ตกปลาไม่ได้ เพราะว่าไม้มันสั้น ต้องหาไม้ยาวๆ มา อันนี้ได้เปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปหาไม้มาก่อนนะทุกคน นี่นะทุกคน ไม้นี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ต้องเอาไม้ยาวๆ ครับ จะได้ตกปลาได้ ผมไม่ต้องหาเหยื่อ เนี่ยต้องเอาออก ต้องเอาออกก่อน เอาไม้ออก จะได้แหลม ก็เอามาแทงปลา ปลาก็ตายนะทุกคน มาฆ่าปลากัน ต้องหาเหยื่ออะไรก่อนนะครับ ต้องหาเหยื่อ ต้องหาเหยื่อมาล่อปลา หาเหยื่อก่อน เหยื่ออยู่ไหน จับปลานะ ตรงนี้อันตรายนะ ระวังด้วยนะ จะมีสัตว์อะไรมาไหมเนี่ย หาหอยอะไรปะเนี่ย เดี๋ยวผมคิวๆ ตรงนี้ก่อน มันมีโคลนไง เฮ้ย ทุกคน อยู่ในป่านะ คนเนี่ย ป่าลึกเลย โอ้ย ต้องหาอาหารกิน ชีวิตรอดนะทุกคนเนี่ย ผมหาชีวิตรอดอยู่ มีปลาปะเนี่ย จับปลาได้ปะเนี่ย ทุกคน ผมจะจับปลาได้ไหม จะจับปลาได้ไหมเนี่ย ผมจะจับปลาให้ได้นะทุกคน จับปลาให้ได้ อันตราย เดี๋ยวตกน้ำ ตกน้ำ ไป ไป ตกน้ำ เดี๋ยวงูมา เดี๋ยวงูมา อุ้ย เจ็บมากเลย คนป่ามันจะตี อ่ะ มันหนีโคตรเก่งเลยคนป่าเนี่ย จับปลาไม่ได้ทุกคน มีงูมาหรือเปล่าเนี่ย ต้องหาของกินอื่นนะทุกคน จะให้ผมจับอะไร คอมเมนต์มาด้วย จะให้ผมจับอะไรนะทุกคน เฮ้ย ไปป่าเนี่ย เฮ้ย อันนี้ป่าลึก น่ากลัว เฮ้ย น่ากลัว ผี เสียงผีหรือเปล่า ผีมา เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เออ ได้เสียงอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ผีมา คนตรงนั้นมีผี ตรงนั้นอ่ะ ที่ผมเอามาชี้อ่ะ นั่นอ่ะ จับปลายังไงเนี่ย จับปลายังไงดี เอาไม้ด้วยกันทุกคน ล่อปลาก่อน ล่อปลา ล่อปลา เอา ไม่ได้ อันนี้เข้าน้ำอ่ะ จะโยนให้โดนปลา จะล่อปลาก่อน จะจับปลาให้ได้ทุกคน จะจับปลาให้ได้ละ จะจับปลาละ เฮ้ย อะไร เฮ้ย นี่มันรังงู รังงูทุกคน เป็นรัง เป็นรังของเจ้างู อะไรบ้าบ้า ก่อนนะ เฮ้ย ยุงกัด มียุงเยอะนะครับในป่าเนี่ย เป็นยุงป่า ยุงกัดนะครับ ผมเป็นแค่เด็กครับ เด็กที่หลงทางมาในป่า ผมก็มีโทรศัพท์ผมเป็นโทรศัพท์ส่วนตัว ใครปลูกเนี่ย ผี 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 เดี๋ยวผมจะเอาไม้โยนใส่ผีครับ คนไม่กลัวผี ปล่อยมัน นั่นน่ะ เห็นตัวอะไรอะ สีน้ำตาล น้ำตาล ไม่เห็นน่ะ นั่นน่ะ อะไรอะ เฮ้ย น้ำตาล น้ำตาลอะ คุณเห็นแต่ผมไม่เห็น เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย ในกล้องมันจะไม่เห็นนะทุกคน กล้องนี้มันถ่ายไม่ชัด แต่ว่าถ้าเรามองจริงๆมันจะเห็น โยนไม้เลย ผมเห็นจริงนะ แต่ทุกคนไม่เห็นไง ไอ้ผี ว้าย ผีมา ผีมา บ๊ายบายละ ผีมันจะมาล่าผม ผีมันล่าขาผม ผีมันมาแล้ว